Jeg แปลว่าฉัน mig ก็แปลว่าฉัน สองคำนี้แปลเหมือนกันแต่ใช้ไม่เหมือนกันนะคะ ฉัน คุณ เธอ เขา พวกเรา พวกเขา คำพวกนี้เป็นคำสรรพนาม ในภาษาเดนนิชก็คือ Stedord หรือว่า Pronominer นะคะ ซึ่งจะเป็นคำที่เราใช้เรียกแทนชื่อบุคคล หรือว่าคำนามอื่นๆนะคะ ทีนี้ในภาษาเดนนิชนะคะ จะมีคำสรรพนามนะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Personlige pronominer Refleksive pronominer และก็ Possessive pronominer นะคะสามกลุ่มนี้มันแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Okay.
เรามาเริ่มจาก Personlige pronominer นะคะคำสรรพนามกลุ่มนี้นะคะ สามารถแบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ นั่นก็คือแบบที่เป็น subject นะ หรือเป็นประธานนะคะ กับแบบที่เป็น object นะคะ ก็คือกรรมนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มจากตัวที่เป็น subject ก่อน มีอะไรบ้างนะ เริ่มจากคำว่า jeg นะคะ jeg แปลว่าฉัน กระผม ข้าพเจ้าก็ได้นะคะ ก็คือคำที่เราใช้เรียกแทนตัวผู้พูดนะคะ หรือ first person นะคะ ก็คือบุคคลที่หนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ เราใช้คำนี้คำเดียวเลยค่ะคำว่า jeg นะคะคำต่อไปคำว่า du นะคะ du หมายถึงคุณเธอนะคะ ก็คือใช้กับบุคคลที่เรากำลังพูดอยู่ด้วยนะคะ เป็นบุคคลที่สองนะ หรือ anden person นะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายนะคะ ใช้คำนี้คำเดียวคือ du นะคำต่อไปนะคะ han แปลว่าเขาผู้ชาย hun แปลว่าเขาผู้หญิงนะคะ den det นะ แปลว่ามันหรือว่าสิ่งนั้นอันนั้นนะคะ กลุ่มนี้นะจะเป็น tredje person นะคะ หรือว่าบุคคลที่3นะคะ บุคคลที่ 3 ก็คือบุคคลที่เรากำลังพูดถึงนะคะ เขาไม่ได้อยู่กับเรานะณขณะที่เรากำลังพูดอยู่กับเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้บุคคลที่3นะคะ เรากับเพื่อนของเราที่พูดกันอยู่ค่ะ จะต้องรู้กันนะคะว่าเราพูดถึงใครนะคะ หรือว่าเราพูดถึงสิ่งไหนนะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้ตั้งแต่ครั้งที่ 2 เป็นต้นไปนะคะ เพราะครั้งแรกเรายังไม่รู้นะคะ ว่าคำว่า han หรือคำว่า hun เนี่ยมันจะไปแทนใครนะคะ หรือคำว่า den det เนี่ยมันจะไปแทนสิ่งไหนนะคะเดี๋ยวกระต่ายยกตัวอย่างให้ดูนะคะ
Okay.
Jeg har en nevø. Han hedder Sammy นะคะคำว่า han มันไปแทนใครคะ มันก็ต้องไปแทน et nevø นะคะก็คือหลานชายนะ ฉันมีหลานชาย เขาชื่อแซมมี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ประโยคแรกเรารู้แล้วว่าเรากำลังพูดถึงหลานชายกันอยู่ใช่ไหมคะ han มันก็เลยไปแทนคำว่าหลานชายนะคะ ถ้าอยู่ๆกระต่ายพูดขึ้นมาว่า han hedder Sammy นะคะ han คนนี้เป็นใคร ใช่ไหมเราก็จะงงๆหน่อยนะ han คือใครใช่ไหมนอกจากว่าเราจะมี รูปภาพของเขาแล้วเราก็ชี้ไปที่รูปของเขาเลย han hedder Sammy นะคะก็คือมันต้องมีที่ไปที่มาก่อนว่าเรากำลังพูดถึงใครอยู่นะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ
Okay.
Hun arbejder på et hotel. Det ligger i centrum นะคะ เธอทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ มันอยู่ในใจกลางเมืองนะคะ คำว่า det ตัวนี้มันไปแทนอะไรคะ มันไปแทนคำว่า et hotel ใช่ไหมคะ เพราะเรากำลังพูดถึง hotel นะคะ hotel ก็คือคำนามคำหนึ่งใช่ไหมคะ det มันก็ไปแทนคำว่า hotel นะคะ อันนี้เรามาดูคำว่า den กับ de กันหน่อยนะคะคำว่า den เนี่ยจะใช้กับคำนามที่มี article นำหน้าด้วย en นะคะ ส่วนคำว่า de เนี่ยจะใช้คำนามที่ มีคำนำหน้าเป็น it นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้เรื่องของ article นะคะกระต่ายได้ทำคลิปไว้ในส่วนของคำนามนะคะ EP 1 นะ สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ
Okay.
นี่ก็เป็นลักษณะของการ ใช้ บุคคลที่ 3 นะคะ น่าจะเข้าใจเนาะ ไอ้ subject ที่กล่าวมานะคะ มันก็จะอยู่ใน กลุ่มของ ental นะคะ ก็คือคำสรรพนามที่เป็นเอกพจน์นั่นเองนะคะ ส่วน แบบ flertal นะคะ หรือว่าพหูพจน์นะมันก็จะมีคำว่า vi นะคะแปลว่าพวกเรานะคะ พวกเราก็หมายถึงจะต้องมีตัวเราอยู่ด้วยนะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับเราเนาะ ก็คือพวกเราใช้ vi นะต่อไปคำว่า I นะ แปลว่าพวกคุณพวกคุณนะคะ ก็คือ คนที่เรากำลังคุยอยู่ด้วยแหละ แต่ว่ามันมีจำนวนหลายๆคนนะคะ เรียกว่าพวกคุณนะยกตัวอย่างถ้ามีคนมาถามกระต่ายกับแฟนกระต่ายนะ Hvor bor I นะคะ พวกคุณอยู่ที่ไหนนะคะกระต่ายก็ตอบไปว่า Vi bor i Hjørring นะคะ Vi bor i Hjørring นะคะ เราใช้ vi นะ เพราะว่ากระต่ายกำลังตอบเขาอยู่ก็คือมีตัวกระต่ายกับแฟนกระต่ายใช่ไหม เพราะนั้นเราก็ใช้ vi นะคะส่วนที่เขาถามเรามาเขาถามถึงพวกคุณนะคะพวกคุณมันก็คือใครอ่ะมันก็คือกระต่ายกับแฟนกระต่ายใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องใช้ I นะคะ I ก็คือพวกคุณนะคะต่อไปคำว่า de นะคะก็คือ พวกเขาหรือว่า พวกมันนะคะ เหล่านั้นนะคะใช้กับ สัตว์สิ่งของนะคะหรือว่าคำนามที่เป็นflertal นะยกตัวอย่างเช่น Jeg har købt flere æbler. De er grønne นะฉันซื้อแอปเปิลมา4ลูก พวกมันเป็นสีเขียว นะคำว่า de นะคะมันก็ไปแทนที่ flere æbler นะคะก็คือ เป็นแบบ tre person นะคะในส่วนของ flertal เนาะ ตรงนี้นะคะก็เป็น ส่วนที่เป็นคำสรรพนามในส่วนที่เป็นประธานนะคะ หรือว่า subject นะถ้ามันเปลี่ยนไปเป็นรูปของ object นะคะรูปแบบมันก็จะเปลี่ยนไปนะจาก jeg ก็จะกลายเป็น mig du ก็จะกลายเป็น dig han ก็จะกลายเป็น ham hun ก็จะกลายเป็น hende แล้วก็ den de นะคะก็จะเป็น den de ไม่เปลี่ยนรูปนะคะ จาก vi ก็จะเป็น os นะจาก I ก็จะเป็น jer จาก de ก็จะเป็น dem นะคะ นี่ก็จะเป็นรูปแบบของ object นะ แล้วทีนี้มันใช้ยังไงนะ
Okay.
เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูเลยนะคะ Jeg elsker dig นะคะฉันรักคุณนะคะ คุณในที่นี้นะเราต้องใช้ object นะคะก็คือมันต้องเป็นกรรมของประโยคนะเพราะว่ามันถูกกระทำมันถูกรักนะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งของ object เนี่ยมันจะต้องอยู่ท้ายประโยคนะหรือว่าอยู่หลัง verb นั่นเองนะคะ แล้วถ้ากระต่ายจะบอกว่าคุณรักฉันนะคะอาจจะต้องพูดว่าไง Du elsker mig นะคะคุณรักฉันนะคะ เราใช้ mig เป็น object นะคะเพราะเราถูกรักอะเพราะมันเป็นชั้นที่ถูกรักนะคะมันจะต้องเป็น ในรูปของ object นั่นเองนะคะอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะสมมุติว่าเรามีแฟน แล้วแม่ของเราบอกเราว่าแฟนเธอนะมันนิสัยไม่ดีเลยเลิกไปเลยดีกว่าเนาะแต่เราบอกแม่ไปว่าแต่แม่คะหนูรักเขานะคะหนูรักเขานะเราจะพูดว่าไงนะหนูรักเขานะมันก็ต้องเป็น Jeg elsker ham นะคะ ham ก็คือใครคะคือแฟนที่เราคุยอยู่กับแม่ใช่ไหมมันก็คือ tredje person นะคะคือบุคคลที่3นะในรูปของ object นั่นเองนะคะหนู หนูก็คือjegใช่ไหมในภาษา Thai เรามีคำว่าหนูเรียกแทนตัวเองด้วยใช่ไหมคะแต่อันนี้เราใช้คำเดียวเลยคำว่า jeg นะคะ Jeg elsker ham นะคะ ฉันรักเขานั่นเองนะคะอีกสักตัวอย่างนะคะเป็นสิ่งของบ้างนะถ้าสมมุติมีเพื่อนเห็นนาฬิกาของเราเนาะ แล้วก็ถามว่านาฬิกาสวยจังเลยซื้อที่ไหนนะคะเราก็บอกเพื่อนไปว่า Jeg har købt det i magasin นะคะ Jeg har købt det i magasin นะ ไอ้คำว่า det นะคะ det เป็นอะไรคะเป็น object ในประโยคใช่ไหมคะเป็น object ในประโยคใช้แทนอะไรใช้แทน ur นะคะก็คือนาฬิกานั่นเองนะคะนาฬิกา เราใช้คำนำหน้านามเป็น it นะ et ur นะคะเราก็ใช้ det det แทนนาฬิกาอันนั้นใช่ไหมคะ เนาะ แบบ flertal ก็เหมือนกันนะคะ flertal ใช้เหมือนกันเลยค่ะยกตัวอย่างนะคะถ้าเราจะบอกว่าพวกเราพวกเราก็ต้องมีเราอยู่ด้วยนะแล้วก็มีเพื่อนๆของเราด้วยนะพวกเราเห็นพวกเขานะคะเราจะพูดว่าไงคะ Vi ser dem นะคะ Vi ser dem นะพวกเราเห็นพวกเขาหรือถ้าพวกเขาเห็นพวกเราล่ะพวกเขาเห็นพวกเรา เราก็ต้องใช้ de ser os นะคะ os นั่นคือพวกเรานั่นเองนะคะพวกเราเป็นกรรมนั่นเองนะเราอาจจะเล่นซ่อนแอบกันอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคสรุปนะคะสำหรับ personlige pronominer นะคะที่มีsubject กับ object อยู่ในประโยคเดียวกันนะคะให้จำไว้ว่าส่วนที่เป็น subject เนี่ยมันจะต้องขึ้นต้นประโยคเสมอนะคะมันจะต้องอยู่หน้า object เสมอนะเพราะ object มันเป็นกรรมใช่ไหมมันถูกกระทำนะคะ object เนี่ยจะต้องอยู่ท้ายประโยคหรือว่าอยู่หลัง verb เสมอนะคะนี่ก็คือลักษณะของ
Okay.
personlige pronominer เนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ในส่วนของ reflexive pronominer นะคะ reflexive pronominer หมายถึง object ชนิดหนึ่งนะคะที่ใช้สะท้อนตัวประธานเองนะคะนั่นก็หมายความว่า ถ้าประธานนะคะเป็นอะไร object ก็ต้องเป็นตัวนั้นนะคะ
Okay.
ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า object ของ reflexive pronominer เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับ enttal นะมันก็จะมี mig dig แล้วก็ sig นะคะส่วนของ flertal นะมันก็จะเป็น os jer แล้วก็ sig นะคะให้สังเกตนะคะมันจะมีส่วนที่เป็น tredje person นะคะหรือบุคคลที่3นะที่ว่ามันเปลี่ยนไปจาก personlig object ก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้มันใช้ยังไงนะคะมันหมายถึงยังไงนะคะกระต่ายยกตัวอย่างนะคะ Jeg vasker mig i ansigtet นะคะฉันล้างหน้าด้วยตัวของฉันเองนะคะ ประธานเป็น jeg ใช่ไหมคะ ทีนี้ object ก็ต้องเป็น mig นะคะมันจะมาคู่กัน มันจะมาคู่กันเลยนะคะ Jeg vasker mig i ansigtet ก็คือฉันล้างหน้าด้วยตัวของฉันเองนะคะ มันก็จะให้ความหมายว่าทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ ฉันล้างหน้าด้วยตัวของฉันเองนะอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็น han มั่ง han vasker sig i ansigtet นะคะ ก็คือเขาล้างหน้าด้วยตัวของเขาเองนะ ไอ้คำว่า sig นะ มันก็คู่กับ han ใช่ไหมคะให้ความหมายว่าเขาล้างหน้าด้วยตัวของเขาเองนะคะ
Okay.
อย่าไปสับสนกับ object ของ personlige pronominer นะคะ ถ้าเราไปใช้ han vasker ham i ansigtet นะคะ มันจะให้ความหมายว่าเขาเนี่ยไปล้างหน้าให้กับเขาอีกคนหนึ่งนะคะ คือเขาไม่ได้ล้างหน้าด้วยตัวเองนะคะแกรมมาอะไรมันวางถูกที่ค่ะ ถูกต้องนะคะ แต่ว่าความหมายของมันอ่ะจะเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือความหมายมันไม่ใช่ ถ้าเราจะบอกว่าเขาล้างหน้าด้วยตัวของเขาเองอ่ะ เราก็จะต้องใช้ sig นะคะ han vasker sig i ansigtet นะคะ ซึ่งคำว่า hun นะ ก็เหมือนกันค่ะ hun vasker sig i ansigtet นะคะ หล่อนล้างหน้าด้วยตัวของหล่อนเองนะ เหมือนกันเลยค่ะ สำหรับ flertal นะคะ ก็ใช้ในลักษณะเดียวกันนะคะ คือประธานกับ object ต้องมาด้วยกันนะ ยกตัวอย่างเช่น vi นะ vi hygger os นะคะพวกเราสนุกสนานนะคะ vi ก็มากับ os นะคะ I นะคะ I skynder jer นะคะ พวกคุณเร่งรีบนะคะ พวกคุณกำลังเร่งรีบนะคะคำว่า I ก็มากับ jer นะคะ คำว่า de นะ ก็เช่น de keder sig นะคะ พวกเขา กำลังเบื่อนะคะกำลังเบื่อคำว่า de ก็มาคู่กับ sig นะคะ ง่ายๆนะคะ reflexive pronominer นะ มันก็คือ object ที่สะท้อนตัวประธานเองนะคะ ประธานเป็นอะไร object ก็เป็นตัวนั้นนะคะ ให้ความหมายว่าการทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ
Okay.
ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ possessive pronominer นะคะ ก็คือคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะมันมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันนะ มันก็จะมี min mit mine นะคะ ของฉันนะ แบบ first person นะคะ บุคคลที่หนึ่งนะ แล้วก็ din dit dine นะคะของคุณนะคะ en person นะคะบุคคลที่สองนะคะแล้วก็ hans นะคะแปลว่าของเขานะคะ hendes แปลว่าของเธอนะคะต่อไป sin sit sine นะคะ ตัวนี้หมายถึงของเขาของเธอนะจะใช้ แสดงความเป็นเจ้าของของประธานในประโยคนะคะ ตัวนี้จะ special นิดนึงนะ เดี๋ยวอธิบายให้ทีหลังนะคะต่อไปก็จะมีคำว่า dens this นะคะ ก็คือของมันนั่นเองต่อไปแบบ flertal นะคะ มันก็จะมี vores นะคะ แปลว่าของเรานะ เป็น first person นะคะ แล้วก็ มี jeres นะคะ แปลว่าของคุณนะ แบบ anden person นะคะ แล้วก็มี deres นะคะ แปลว่าของเขานะคะ เป็นแบบ third person นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของpossessive pronominer นะ ที่เป็น min mit din dit นะคะ แล้วก็ sin sit กันก่อนนะคะ
Okay.
กลุ่มนี้มันจะมีในส่วนของ คำนามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าคำนามมาเป็น en ord นะคะคำสรรพนามก็จะเป็น en ord ตามไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น en kat นะคะ ก็จะเป็น min kat นะคะ แมวของฉันนะคะ เหมือนกันถ้ามันเป็นที่อัวนะคะคำสรรพนามก็จะเป็นที่อัวไปด้วยนะ เช่น et hus ก็จะเป็น dit hus นะคะสรรพนามก็จะใช้ ตัว t ตามคำนามเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีคำนามที่เป็นแบบ
Okay.
flertal อีกนะคะ มันก็จะมีตัว e ไปต่อท้ายของคำสรรพนามนะ เช่น mine æbler นะคะแอปเปิลของฉันนะคะ æbler นะคะมันอยู่ในรูปของ flertal นะคะ เพราะฉะนั้นคำสรรพนามมันก็จะต้องใช้ mine นะคะแอปเปิลของฉันหลายๆลูกเลยนะคะแอปเปิลหลายๆลูกของฉันนะคะ
Okay.
หรือจะเป็น dine barn นะคะ dine barn barn ก็อยู่ในรูปของ พหูพจน์เหมือนกันนะคะ flertal นะคะ เพราะฉะนั้น dine นะก็จะใช้ในส่วนที่มี e ต่อท้ายนะคะแล้วทีนี้มันเอาไปใช้ยังไงนะคะ มันจะวางส่วนไหนนะคะของประโยคได้บ้างนะคะ ส่วนแรกนะมันจะวางอยู่ที่หน้าคำนามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Det er hans tøj นะคะ นั่นคือเสื้อของเขานะคะคำว่า hans นะคะมันจะอยู่หน้าคำว่า tøj tøj ก็คือคำนามนะคะ hans tøj นะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Børnene laver deres lektier นะเด็กๆทุกคนทำการบ้านของพวกเขานะคะ lektier ก็เป็นคำนามนะคะคำว่า deres นะก็มาอยู่หน้า คำนามนั่นเองนะคะ
Okay.
ทีนี้มันยังสามารถที่จะวางอยู่หลังคำนามก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่น Den grønne jakke er min นะ เสื้อสีเขียวตัวนั้นน่ะเป็นของฉันนะคะ jakke มันอยู่หน้าคำนามนะคะ min อยู่ข้างหลังเนาะจะแต่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ มันสามารถที่จะวางอยู่ใน
Okay.
ประโยค เดี่ยวๆก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Du må ikke spise kage, det er min นะคะ เห็นไหมคะมันแบ่งเป็น2ประโยคนะคะ det er min นะคะไอ้ min เนี่ยค่ะมันสามารถที่อยู่เดี่ยวๆได้นะคะในอีกประโยคนึงนะคะซึ่งมันจะไปใช้ คำนามของประโยคข้างหน้านะคะนั่นก็คือเค้กนะคะก็คือเค้กของฉันนะคะคุณห้ามกินเค้กอันนั้นนะคะมันคือของฉันนะโอ้แอบหวงด้วยนะคะเนี่ยโอ้ ต่อไปนะคะมันสามารถที่จะขึ้นเป็นประธานของประโยคได้นะคะยกตัวอย่างเช่น Mit navn er สุภัทรานะคะฉันชื่อสุภัทรานะ แต่มันจะมีข้อยกเว้นสำหรับ sin sit sine นะคะ ไอ อันเนี้ยค่ะมันจะวางได้เฉพาะหน้าคำนามเท่านั้นนะคะหน้าคำนามเท่านั้นนะเพราะว่า ไอ sin sit sine เนี่ยมันจะให้ความหมาย แสดงความเป็นเจ้าของของประธานในประโยคเท่านั้นนะคะ
Okay.
ยกตัวอย่างเช่นนะ Kim elsker sin kone. Hans kone er sød นะคิมรักภรรยาของเขานะคะภรรยาของเขาเป็นคนน่ารักนะ เราใช้ sin นะคะ sin แสดงความเป็นเจ้าของของคิมนะคะก็คือ คิมรักภรรยาของเขานะคะก็คือของคิมนะคะ Hans แต่พอมันเป็นประธานในประโยคถัดไปอะค่ะเราจะใช้ sin kone ขึ้นมาเป็นประธานไม่ได้นะคะเพราะคำว่าไอ้
No.
sin เนี่ย มัน ใช้ได้แค่อยู่หน้าคำนามเท่านั้นนะคะแล้วมันก็ต้องไปคู่กับประธานของประโยคเสมอ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้คิม kone ขึ้นมาเป็นประธานนะคะเราจะต้องใช้ hans kone er sød นะคะก็คือ ภรรยาของคิมเป็นคนน่ารักนะคะ
Okay.
ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมเราไม่ใช้ คิม elsker hans kone นะคะ มันใช้ได้นะ grammar ไวยากรณ์ถูกต้องทุกอย่างเลยนะคะ แต่ความหมายมันไม่ได้นะคะ มันจะหมายถึง คิมเนี่ยไปรักภรรยาของเขานะคะ ของเขาก็คือเขาอีกคนนึงนะคะ อาจจะเป็นปีเตอร์ก็ได้ภรรยาของปีเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นคิมรักภรรยาของเขานะคะ อันนี้มีปัญหาได้เลยนะคะเนี่ย ก็คือความหมายมันผิดอะค่ะ ความหมายมันไม่ได้นะคะ อันนี้อย่าสับสนกับการใช้ sin หรือว่า hans นะคะ
Okay.
เดี๋ยวกระต่ายยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ากระต่ายพูดว่า คิม drikker sin mælk นะคะ อันนี้คิมกินนมของใครคะ คิมกินนมของเขาเองใช่ไหมคะ เพราะเราใช้ sin นะคะแล้วถ้ากระต่ายพูดว่า คิม drikker hans mælk อันนี้คิมกินนมของใครคะ ของเขาอะค่ะ คิมกินนมของใครก็ไม่รู้อะของผู้ชายคนนึงอะค่ะ อาจจะไปนั่งอยู่ข้างๆก็ได้นะคะ อาจจะไปหยิบแก้วเขาผิดก็ได้ อะไรแบบนี้ อันนี้เข้าใจมาระหว่างไอ้ค่ะ การใช้ sin นะคะ หรือว่า hans hende นะคะในกลุ่มของ Thai person นะคะ ก็ระวังการใช้หน่อยนะคะ ก็คือความหมายมันจะเปลี่ยนไปอะค่ะ
Okay.
เนาะนี่ก็เป็น ทั้งหมดของ possessive pronominer นะคะ ก็คือสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของเนาะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะทำให้เข้าใจเรื่อง คำสรรพนามนะคะ หรือว่า pronominer นะคะมากขึ้นนะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเรียนภาษาเดนนิชนะคะ ถ้า ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.